คิดจะเติมเกมต้องร้านนี้เลยครับ Pay to Win Top Up ครับ เพราะว่ามีเกมให้เลือกเติมมากมาย แล้วก็ราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนครับ แล้วก็ถ้าอยาก support ผมง่ายๆ ด้วยการเติมเกมก็แค่กดเข้าไปที่ร้าน Pay to Win Top Up นะครับ แล้วก็กดเลือกเกมที่อยากเติมได้เลย และใส่โค้ด เอ็ม ที อาร์ วาย แค่นี้ก็ถือว่าได้ support ผมแล้วนะครับ ยังไงก็อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมีเกมใหม่มาแนะนำกันนะครับ เพิ่งเปิดได้ไม่นานนะครับ ก็เป็นเกมที่ชื่อว่า AFK Journey นะครับ คือก่อนอื่นเลยเกมเนี้ยหลายคนอาจจะแบบเคยได้ยินชื่อมานะครับ เพราะว่ามันเอ่อเขาเคยทำเกม AFK Arena มาก่อนนะครับ เป็นเกมที่เปิดมานานมากละ แต่เนี่ยเขาเปิดเป็นเกมใหม่นะครับ ชื่อว่า AFK Journey ก็แบบเป็นแนว Idle เหมือนกัน แต่ว่ามันก็มีความเป็น เอ็ม โอ เป็นมีความเป็น อาร์ พี จี มากขึ้นนะครับ โอเค ทีนี้เรามาพูดกันเลยว่าเอ่อเกมเนี้ย เกมเนี้ยเอ่อมีข้อดีที่แตกต่างจากเกม Idle เกมอื่นในตลาดที่เราเคยเห็นกันมาบ้างยังไงนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เกมเนี้ยผมมองว่าเกมเนี้ยสายฟรีอ่ะเล่นได้เลยนะ คือเอาจริงๆอ่ะเผื่อใครไม่เคยเล่น AFK Arena นะครับ ตอนที่มันเป็น AFK Arena ตัวเกมเก่าเขาเกมเก่าเขาที่เคยก่อนจะมาทำเกมนี้เนี่ย AFK Arena ก็เป็นเกมที่สายฟรีเล่นได้นะครับ คือสายฟรีสามารถเปิดตัวละครที่แบบเป็นตู้ raid ได้อะเพราะว่าเกมเขาแจกค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเกมนี้มันมีอะไรให้ทำเยอะมากในวันหนึ่งไม่ใช่วันหนึ่งอะคือเอ่อต้องบอกว่ามันเป็นเกม Idle ที่คุณไม่ได้เข้ามาแล้วแบบคุณเข้ามาแค่กด Idle อย่างเดียวนะครับในเกมนี้ คืออย่างอย่างถ้าที่เราเคยเล่นกันมาเนี่ยมันก็จะเป็นเกมที่แบบว่าเออเข้ามาแล้วก็กด Idle ผ่านด่านใช่ไหมพอทีมไม่ดีก็เอาไปอัพตัวเติมตังอัพตัวละคร แล้วก็มาผ่านด่านไปเรื่อยๆใช่ไหมครับแต่ว่าเกมนี้มันมีอะไรให้ทำมากกว่านั้นนะครับ มากกว่าการที่แบบอ่ะมากดผ่านด่านไปเรื่อยๆแล้วก็กดรับของ อันนี้คือ Idle อันนี้คือความเป็น Idle นะนะครับ แต่ว่าข้อดีของเกมนี้อยู่ที่โหมดการต่อสู้ต่างๆนะครับ <coughs> เอ่ออันนี้ก็จะเป็นการตีบอสนะครับ เป็นตีบอส world ก็คือทุกคนตีบอสแล้วก็ทำแต้มแข่งกัน โอเค ตรงเนี้ยถ้าถ้าตัวละครคุณดีหรือว่าคุณเติมเงิน คุณก็จะได้อันดับที่ดีนะครับ เพราะว่าตัวละครคุณเก่งกว่าคนอื่นเนาะ แต่อย่างเงี้ย ตอนเนี้ยผมอยู่อันดับ หกสิบห้า เซิร์ฟเวอร์ออกผมเล่นเซิร์ฟ สองร้อยยี่สิบ นะครับ พอดีว่าเพิ่งเล่นแล้วมันเซิร์ฟมันเพิ่งเปิดวันที่ผมอัดคลิปพอดีเลยนะครับ อันเนี้ยผมเติมไปทั้งหมด หนึ่งร้อย บาท หนึ่งร้อย บาทก็อยู่อันดับ หกสิบห้า นะ ก็ก็ถือว่าไม่แย่นะครับสำหรับคนที่เติมตังค์แค่ หกสิบห้า บาท หรือถ้าคุณเป็นสายฟรีเลย สุดท้ายคุณถ้าคุณเป็นสายฟรีคุณก็แค่มากดเอาตรงนี้นะครับ มากดมากดเอารางวัลตรงนี้ มากดตีให้มันได้รางวัลแค่นั้นเองนะครับ โดยที่ เอ่อ การจัดอันดับเนี่ยมันก็ได้รางวัลเป็นพวกนี้เนาะ คือ คือยังไงคุณก็ได้อะแค่ว่าถ้าคุณอันดับดีคุณได้เยอะขึ้นเนาะ ตรงนี้ก็ได้เป็นพวกฉายานะครับ เป็นฉายากับแฟชั่น คืออันดับดีได้ ได้ไอ้พวกหินพวกนี้เยอะขึ้นแบบ มัน มันไม่ได้เยอะมากเห็นไหม คืออย่างเงี้ยอันดับ ยี่สิบ top ยี่สิบ ก็คือต้องเป็นคนเติมตังค์นะถูกไหมครับ เป็น เป็น top serve ก็จะแบบได้ไปเลย สี่ร้อยห้าสิบ อะไรอย่างงี้ แต่ว่าถ้าคุณอยู่อันดับ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แรกเนี่ย ซึ่งสายฟรีทำได้อยู่แล้ว หรือว่าเติม สามสิบห้า บาทก็ทำได้อยู่แล้วนะครับ ก็เนี่ยก็ได้ต่างกันมานิดนึงนะครับ นิดนิดเดียว แค่ว่าคนที่อยู่ top เนี่ย เขาจะได้เป็นพวกฉายา เป็นพวกแฟชั่นนะ ต่อมาครับอีกโหมดหนึ่งอันนี้ก็จะเป็น arena ปกติเลย เป็น arena ที่เราเคยเห็นในเกมกาชาทั่วไปเลย ก็คือกดท้าทายแล้วก็ไปเลือกคนมีคนมาให้เลือก แล้วเราก็กด แล้วเราก็สู้กับบอทของเขาที่มันเป็น เอ ไอ ที่แบบมันไม่ใช่ real time นะครับ อันนี้ก็ปกติไม่มีอะไรมากนะ อันนี้ก็จะเป็นเป็นบอสกิลนะครับ เป็นบอสกิลที่แบบมาตีทุกวัน แล้วก็ไฮไลท์ไฮไลท์ของเกมนี้แล้วเป็นอย่างหนึ่งที่ทำให้ผมตัดสินใจเล่นเกมนี้นะครับ แบบตัดสินใจว่าผมจะนั่งเล่นเกมนี้ยาวๆนะ ก็คือโหมด อาร์ ที เอ นะครับ โดยตัวโหมด อาร์ ที เอ ของเกมนี้คือ Fair Play นะ ก็คือเอ่อไม่สนใจตัวละคร ไม่สนใจไอเทม ไม่สนใจทุกอย่างที่คุณเติมตังมา คุณเติมมาหนึ่งล้าน กดเข้าเล่นโหมดนี้ ทุกคนมีค่าเท่ากับศูนย์บาทนะครับ เพราะงั้นโหมดนี้เป็นโหมดที่สายฟรีเล่นสนุกแน่นอน คุณคุณสมัครเข้าเกมมาโหลดเกมมาคุณยังไม่ต้องเติมตังค์สักบาทเลยก็ได้ คุณแค่เล่นให้ผ่านด่าน เอ เอฟ เค ชั้นที่สามสิบ แล้วคุณก็จะแล้วมันจะปลดล็อกโหมดนี้มาให้เล่น คุณจะนั่งเล่นโหมดนี้ทั้งวันไปตลอดเลยก็ได้ คุณแบบไม่สนใจแล้วโหมดอื่น ไม่สนใจแล้วการ idle อะไร จะเข้ามาเข้าเกมมากดเล่นโหมดนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งโหมด อาร์ ที เอ นี้เปิดทุกวันทั้งวันนะครับ มันจะไม่ใช่กำหนดเวลาเปิดแบบต้องมาเที่ยงต้องมานั่งเล่น หนึ่งทุ่มต้องมานั่งเล่น มันจะไม่ใช่แบบนั้นนะครับ คือคุณอยากเล่นเมื่อไหร่คุณเปิดเกมเข้ามาเล่นได้เลย search เจอคนอยู่แล้วนะครับ แล้วก็การเข้าเล่นเนี่ยจะใช้ตั๋วนะครับ ซึ่งตั๋วเนี่ยราคา ห้าพัน ทอง ซึ่ง ห้าพัน ทองเนี่ยผมบอกเลยว่ามันคือเศษโกอ่ะ มันคือเศษทองจริงๆ เพราะว่าผมเล่นมาแค่ประมาณ สิบ ชั่วโมงเนี่ย ผมมีทองอยู่ สาม ล้านนะครับ คือแบบมันมันเยอะมากๆ ทองมีเยอะมากขนาดใช้อัพตัวใช้อะไรไปแล้วด้วยนะ เออผมมีอยู่ สาม ล้านเกือบ สี่ ล้านนะครับ จากการเล่นแค่ สิบ ชั่วโมงนะ อืม แล้วก็วันหนึ่งเนี่ยคุณสามารถซื้อตั๋วเนี่ยได้ สามสิบ ตั๋วนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยมันจะมีของรางวัลด้วยนะครับ เป็นประจำสัปดาห์ก็คุณเข้ามาเล่นให้ครบ สิบสอง ครั้งต่อสัปดาห์เนี่ยก็จะได้ของรางวัลตรงนี้ไปก็ได้เป็นเพชรได้เป็นทองนะครับ ได้ทองมาเนี่ยดูดูดูเกมเขาแจกทองทีหนึ่ง คุณคุณเสียแค่ ห้าพัน แค่ ห้าพัน ทองในการซื้อหนึ่งตั๋วใช่ไหม เกมแจกคุณมา สี่สิบเค นะครับ ในการเข้าร่วมต่อสู้สองครั้งนะ แล้วก็โหมดนี้มีแรงด้วยนะครับ ตัวเกมก็คือมีแรงนะ คุณสามารถแบบกดเล่นแรงได้เลยนะครับ ก็คือเนี่ยมันจะตัดมันมันจะเป็น rank ให้เลย ก็คือกดเข้าไป แบบนี้ พอกดเข้ามาแล้ว เกมจะให้คุณเลือก combo เริ่มต้นนะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันจะสุ่มนะ คือสามช่องเนี้ยมันจะสุ่มมา มันจะมี combo นั้น combo นี้ของเผ่านั้นเผ่านี้เต็มไปหมดเลยนะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันจะอยู่ที่คุณเลือกละ ว่าโอเคคุณเฮ้ยตัวนี้ดีว่ะ คุณอาจจะเปิด tier list ดูก็ได้ว่าตัวไหนเก่งใน พี วี พี โหมดนะครับ เพราะว่าอันเนี้ยมันสามารถอิงพวก tier จากในเว็บได้ที่แบบเอ้ยตัวนี้ พี วี พี เก่งอะไรเงี้ย สามารถอิงได้นะครับ ก็คือจะมีสาม combo อันนี้คุณก็ดูว่าเอ้ยอันนี้ได้อะไรตัวละครทำอะไรได้เอาเมาส์จิ้มดูได้เลยนะครับ แล้วก็อันเนี้ยก็คือสุ่มหมดสุ่มอนะครับ แต่ว่าข้อดีของการสุ่มอก็คือคุณจะได้เงินมากขึ้นสิบ บาท อันนี้คือเงินนะครับ ซึ่งเงินจะเอาไปใช้ในการ roll หาตัวละคร roll หา item นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมลองกดให้ดูนะ ผมเลือกผมเลือกอันนี้แล้วกัน อ่ะ เสร็จแล้วพอเลือกมามันจะมี shop ขึ้นมานะครับ เป็นร้านค้า แล้วก็ข้างล่างก็คือเป็นตัวฮีโร่ที่เรามีอยู่นะครับ ก็เอ่อในการเล่นเอ่อในการเล่นทีมหนึ่งต้องมีตัวละครห้าตัวนะครับ ก็อันเนี้ยเราต้องซื้อตัวละครนะครับ อันนี้อันนี้คือสุ่มตัวละครสามตัว แล้วก็กดมาในตอนนี้ผมมีเงินหกสิบบาท อ่ะกดมาสิบแปดบาทนะครับ อ่ะอันนี้เราได้ตัวละครมาละ แล้วเราก็ต้องมาดูว่าเราเราก็คือทีมทีมทีมหนึ่งเนี่ยก็ควรจะมีแบบมี tank มี sup มี damage อาจจะเป็น damage สอง sup สองแท้งหนึ่งอะไรเงี้ยก็อยู่ที่การจัดตัวละครอันนะครับ อันนี้ก็คือแบบต้องอ่าถ้าเรามีความรู้เกี่ยวกับพวก skill ตัวละครอะไรก็จะทำให้เราเล่นสนุกมากๆนะครับ อย่างตอนนี้ผมมีแท้งผมมีนักเวท ผมมี rogue ผมมี heal อ่ะผมมี support ละ ผมมีนักแม่นธนูด้วยนะครับ ผมมี rogue <coughs> อืม อันเนี้ยก็คือการซื้อ item นะครับ อันเนี้ยก็เอ่อตัว item มันก็จะบอกว่าซื้อไปแล้วได้เอ่อได้ความสามารถอะไรนะครับ อย่างอันนี้คือซื้อมาได้ทำ damage เพิ่มขึ้น อันนี้ก็สำหรับตัว support ที่มันจะ heal มากขึ้นนะครับ แต่ว่าผมว่าผมต้องการตัวละครเพิ่มนะ ผมต้องการตัวละครที่ดีกว่านี้ ผมก็จะซื้อตัวละครจัดไป อู้ <coughs> อย่างอันเนี้ยโคโค่เนี่ยเป็นตัว support ที่ดีมากๆนะครับ ทีนี้เงินผมเหลือ เงินผมเหลือ ยี่สิบ บาท ผมก็ซื้อของมาเลย แล้วเราก็สามารถเลือกใส่ของได้นะครับ ของนี้สามารถถอดเปลี่ยนได้ตลอดนะ อย่างอันนี้เป็นของ support นะครับ ผมจะใส่ให้ตัวละครนี้ละกัน ส่วนของ damage อันนี้เป็น damage ใช่ไหม อันนี้เป็น damage นะครับ ตัวนี้ก็เป็น damage เหมือนกัน อืมผมก็ใส่ของแล้วก็กดจับคู่ได้เลยครับ กดจับคู่เนี่ยตัวเกมเขาก็จะ search search ให้เราไปเจอกับผู้เล่นคนอื่นเนาะ อันนี้เป็น real time นะครับ มันจะไม่ใช่แบบ search ไปเล่นกับ bot นะ ก็คือเป็น real time เลย เราคิดเขาคิดเหมือนกัน เพราะว่ามีเวลา มีเวลานับถอยหลังนะครับ อย่างอันเนี้ยมันจะเปิดมาด้วยการที่คุณลงตัวละครสามตัวแรก อีกฝั่งก็ลงสามตัวแรกเหมือนกัน เราอันนี้ก็อยู่ที่ strategy ของเราแล้วว่า เอ้ย เราจะเปิดด้วยตัว support
Take it to 'em.
เปิด support มาก่อน
The most beautiful flowers can have the sharpest thorns.
เปิด damage มา ก่อนเก็บแท้งไว้เซอร์ไพรส์เขาไหมเผื่อเราเป็นแท้งที่แบบแบบเรามีแท้งตัวเก่งอะไรเงี้ย เราก็อาจจะเซอร์ไพรส์เขาได้นะครับ อย่างนี้ผมเปิดมาเป็น support หนึ่งตัวกับ damage หนึ่งตัวนะครับ แล้วผมก็จะเอา marksman ไว้อีกหนึ่งตัวละกัน เอาเป็น rogue ไว้อีกหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็กดยืนยัน <coughs> แล้วเราก็เห็นบอร์ดเขาแล้วว่าเขาลงอะไรมาบ้างนะครับ โอเค อย่างนี้เขาก็ลงแบบเป็นนักแม่นธนูมา ลงสนับสนุนมา ลงนักรบมานะครับ แล้วเราก็ลงลงอีกสองตัวละครที่เหลือนะครับ
Pay a price.
ผมก็จะลงเป็นตัวแท้งนะ
Who's my next prey?
เป็นตัวแท้ง แล้วก็เป็นนักเวทอีกตัวหนึ่งละกัน
Oh my. Looks like someone needs a little warming up.
แบบนี้นะครับ แล้วเราก็จัด position ได้เลยแบบ เอ้ย แบบ แบบบางทีแบบถ้าแบบเขาเขาวางฝั่งนี้เขามีโอกาสมาล้วงเรา แล้วก็วางฝั่งนี้ไหม อะไรแบบนี้นะ อ๋อ แล้วก็ตัวที่ลงไป phase แรก สามตัวแรกจะไม่สามารถสลับ position ได้นะ <coughs> แล้วก็กดยืนยัน เสร็จแล้วเกมมันก็จะเริ่มต่อสู้ให้เรานะครับ ก็คือโหมดนี้มันจะสนุกในเรื่องของการที่คุณต้องมานั่งคิด strategy กับของที่คุณสุ่มได้เนาะว่าคุณสุ่มได้ตัวละครนี้ มา
What's this? A bonus?
คุณจะวาง strategy คุณยังไงคุณจะเปิดตัวละครอะไรก่อน
Right?
คุณเห็นสามตัวแรกเขา คุณจะเปลี่ยนตัวไหม เพราะว่าตัวละครตรงนี้เราสามารถซื้อเก็บไว้ได้เรื่อยๆนะครับเนี่ยมันเป็นแถบตรงนี้เห็นไหม เราสามารถซื้อตัวละครเก็บไว้เรื่อยๆเนี่ยซื้อตรงนี้มา ยิ่งเรามีตัวละครเยอะเราก็ยิ่งมี choice เยอะนะครับ เราก็จะมี choice ว่าเอ้ยเอ้ยเขาลงตัวนี้มาเอ้ยตัวเราตัวนี้ชนะทางเราก็เปลี่ยนเราเราเราก็เอาเอาไว้ลงเฟสสองอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็สามารถขายฮีโร่ได้ด้วยนะ อันนี้คือพลังชีวิตนะครับ คือใน run หนึ่งอ่ะ run หนึ่งก็คือการซื้อหนึ่งตั๋วราคา ห้าพัน ทองเนี่ยที่เป็นแบบโคตรจะเศษทองเนี่ยก็คือสามารถเล่นได้ชนะ เก้า ครั้งนะครับ แล้วก็แพ้ได้เอ่อแพ้ได้สองครั้งกันเพราะว่าแพ้ครั้งที่สามก็คือจบ run นะครับ ประมาณนี้พอคุณพอคุณเล่นจบตาหนึ่งคุณก็จะได้เงินมาเพื่อเอามา roll ซื้ออัพของอัปเกรดทีมนะครับ โอเค เอ่อ เมื่อกี้เป็นโหมดสู้กับคนไปแล้วนะครับ รอบนี้อ่ะอันนี้จะเป็นโหมดที่ผ่านด่านนะครับ ผ่านด่านเป็นเล่นกับบอทนะครับ ก็คือเป็นเน้นเล่นผ่านด่านไปเรื่อยๆ คุณก็เลือกทีมได้เลยนะ ว่าคุณจะเอ้ยผมจะเอาทีมนี้ลงนะ เนี่ยคุณสามารถ add ทีมเพิ่มได้นะครับ เราก็ add ทีมเข้าไปเลยว่าเราต้องการตัวละครตัวไหนบ้างนะ ให้มันให้มันอยู่ในทีมของเราที่เราสามารถเลือกเปลี่ยนได้นะครับ อืม แบบนี้กดบันทึกนะครับ ซึ่งการเคลียร์ครั้งแรกเนี่ย คุณจะได้เป็นจดหมายอัญเชิญนะครับ ก็คือเอาไว้สุ่มกาชานะ <coughs> นี่พอเข้ามามันก็จะเป็น dungeon นะครับ ซึ่งมันก็จะให้คุณเลือกนะครับ อย่างนี้เราก็เลือกไปเพราะว่ามันมีอันเดียว แต่ว่าเดี๋ยวมันจะมีให้เลือกหลายอัน ก็เราก็จัดเราก็ต้องดูบอร์ดนะครับ ว่าเออเราจะผ่านยังไง อันนี้อาจจะต้องพึ่ง position นะครับ ในช่วงหลังๆที่มันยากขึ้นเนาะ แต่ว่าอันนี้เป็นช่วงดันแรกๆก็จะยังง่ายอยู่นะ
I'll be praised for this, right?
โอเค พอผ่านมันก็จะมีให้คุณเลือก buff อันนี้มันก็จะคล้ายๆกับเกมแบบเกม roguelite อะไรประมาณนั้นนะครับ ที่แบบพอผ่านด่านนึงอ่ะมี buff มาให้คุณเลือก คุณก็เลือก buff ว่า เอ้ยคุณอยากให้ทีมคุณแบบมันเก่งด้านไหนมากขึ้นนะครับ อย่างอันนี้ได้ potion ฟื้นคืนชีพอะไรเงี้ยก็กดมา พอกดไปแล้วมันก็จะไปบอสตัวต่อไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณเท่านี้นะครับ เรื่องของระบบตัวเกมต่างๆนะครับ ก็ต้องบอกว่ามันมันน่าสนใจจนผมแบบตัดสินใจที่จะเล่นมันนะครับ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยผมเล่นไม่ค่อยนานหรอกเกม Idle แต่ว่าคือแล้วถ้าถ้าแบบผมมันเปิดมาแล้วแบบผมลองเล่นสักแบบสักวันหนึ่งแล้วผมรู้สึกว่าเอ้ยผมเล่นได้ไม่นานหรอกผมจะไม่เล่นมันต่อนะครับ แต่ว่าเกมนี้เป็นเกมที่ผมตัดสินใจเล่นมันต่อและกะว่าจะเล่นยาวๆเลยนะครับ เพราะว่าโหมด อาร์ ที เอ กับโหมดต่างๆ การเล่นนี่แหละมันมันสนุกแบบสนุกจริงๆ แล้วมันได้คิดจริงๆนะครับ มันไม่ใช่แบบเติมตังมาแล้วก็ปล่อย auto แล้วก็ พี วี พี ชนะคนอื่นมันไม่ใช่แบบนั้นนะครับ มันมันได้เล่นเป็นเกมที่แบบมันแบบเป็นเกม strategy จริงๆนะครับ ก็คลิปนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากๆนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าก็อาจจะเป็นแบบแนะนำส่วนอื่นของตัวเกมนะครับสำหรับคนเล่นใหม่อะไรอย่างนี้ก็ยังไงถ้าใครแบบสงสัยด้านไหนก็ลองคอมเมนต์ทิ้งกันไว้ได้นะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับ ไปละครับ บ๊ายบายครับ